โอเค วันนี้เพื่อนบอกว่า แป๊บนะครับ โอเค เมื่อกี้มีคนโทรมา เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ โอเค เริ่มกันต่อ อ่ะ ใครแค่แป๊บเดียว ดู เพื่อนว่าอยากเห็นพายุใช่ไหมครับ งั้นผมก็จัดให้ครับ เกิดอะไรขึ้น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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอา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  โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ยพายุมา พายุมาอื้อตื้อ พายุมาอุ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้พายุนี่นะครับโอ้โหอยากดูมากใช่ไหมเพื่อนผมเนี่ยอยากดูมากใช่ไหม ให้ดูเลยโอ้ยโอ้โห มันจะพากูไปถึงไหนวะ โอ้ย เออ ดูให้เต็มตา นี่ดูให้เต็มตา นี่ ดูให้เต็มตาน่ะเข้าในพายุแล้ว อันนั้นรู้ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ